สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแบมนะคะ เอ สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยอะไรเอ่ย เราเรียนกันในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ อ่า เด็กๆคงทราบแล้วใช่ไหมคะว่าอาหารหลักห้าหมู่ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง อ้าวเรามาทบทวนกันดีกว่า นี่เลยอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งนะคะก็คือ โปรตีน หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรต หมู่ที่สามเกลือแร่ หมู่ที่สี่ วิตามิน และหมู่ที่ห้าก็คือไขมัน อ่า นี่ก็คืออาหารหลักห้าหมู่ของเรานะคะเด็กๆ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของ อาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เอ เด็กๆทราบไหมคะว่าอาหารที่มีประโยชน์เป็นยังไง และอาหารที่ไม่มีประโยชน์เป็นยังไง อ่า ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เดี๋ยวเราไปฟังนิทานสนุกๆที่ครูแบมจะอ่านให้ฟังเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย
เด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานกันหรือยังเอ่ย นิทานเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่า หนูจะกินอะไรดี เอ๊ะจะเกี่ยวกับเรื่องอาหารหรือเปล่านะเด็กๆ เราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ หนูชื่อชวนชม ตากลมน่ารัก ใครเห็นใครทัก ว่าหนูแข็งแรง ร่าเริงแจ่มใส ยิ้มกว้างเมื่อใด เห็นฟันขาวใส สะอาดสวยดี วันนี้ดีใจ พ่อแม่พาไป เที่ยวร้านเปิดใหม่ มีของมากมาย โอ้โหตาลาย หนูจะกินอะไรดี เอ๊ะจะกินอะไรดีนะ ต้องเลือกของดี ที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงลูกอม ขนมที่หวานเหนียว เคี้ยวแล้วติดฟัน หากกินทุกวัน ฟันหนูจะผุ อ้วนฉุไม่งาม ต้องเลือกของดี ที่มีประโยชน์ ขนมถุงกรุบกรอบ รสหวานมันเค็ม ล้วนมีโทษภัย หากกินทุกวัน ฟันหนูจะผุ อ้วนฉุไม่งาม ต้องเลือกของดีที่มีประโยชน์ น้ำหวานน้ำอัดลม หนูควรงดดื่ม มีแต่น้ำตาล หากกินทุกวัน ฟันหนูจะผุ อ้วนฉุไม่งาม ต้องเลือกของดีที่มีประโยชน์ ผลไม้สดสด มีหลายรสชาติ เกลือแร่มากมี วิตามินมากมาย บำรุงร่างกาย ขับถ่ายสบายดี นำพาชีวี สุขีกายใจ ชวนชมเด็กดี เชื่อคำสอนสั่ง ผลไม้อร่อยดี หนูกินทุกวัน น้ำเปล่าใสๆ ดื่มแล้วชื่นใจ ฟันหนูไม่ผุ หนูไม่อ้วนฉุ แจ่มใสแข็งแรง ยิ้มกว้างเมื่อใด เห็นฟันขาวใส สะอาดสวยดี ค่ำแล้วชวนชม อาบน้ำแปรงฟัน ก่อนจะเข้านอน ไหว้พระขอพร โปรดจงคุ้มครอง ชวนชมเด็กดี ตื่นเช้าอีกที เตรียมไปโรงเรียน
จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานแสนสนุกที่คุณครูแบมได้เอามาให้เด็กๆเนี่ยได้ฟังกัน เอาละทีนี้เด็กๆพอจะทราบหรือยังคะว่าอาหารชนิดไหนที่เรียกว่าอาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ อ่า อาหารที่มีประโยชน์นะคะก็ยกตัวอย่างเช่นอาหารที่มีส่วนประกอบของผักผลไม้ข้าวแป้งเนื้อสัตว์ อาหารแบบนี้นะคะก็จะทำให้เด็กๆนะคะมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็เติบโตสมวัยนะคะเพราะว่าอาหารเหล่านี้นะคะมีสารอาหารที่ดีและครบถ้วนเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของเด็กๆนั่นเองแล้วก็เด็กๆเนี่ยสามารถเลือกจัดสรรการกินอย่างเหมาะสม นะคะก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงอ่าแล้วอาหารที่ไม่มีประโยชน์ล่ะคะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะก็ยกตัวอย่างเช่น น้ำอัดลม น้ำอัดลมนะคะก็จะมีแก๊สเยอะมากเลย แล้วก็มีน้ำตาลในปริมาณที่สูงนะคะ แล้วก็จะส่งผลต่อระบบขับถ่ายของเด็กๆได้ ต่อไปนะคะก็คือของทอดนะคะ เด็กๆของทอดต่างๆ เช่นเฟรนช์ฟราย ไก่ทอดอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เด็กๆนะคะ เอ่อ มีปริมาณไขมันที่สูง เพราะของทอดจะใช้น้ำมันเยอะนะคะ อ่า ต่อไปก็คือลูกอม ลูกกวาดหลากสีต่างๆ อ่า ของพวกนี้นะคะก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะฟันผุได้ เพราะว่าในลูกอมเนี่ยมีน้ำตาลเยอะมากเลย และต่อไปก็คือขนมขบเคี้ยวต่างๆนะคะ ก็คือขนมแบบนี้นะคะ ส่วนมากก็จะทำจากการทอดนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เด็กๆ อาหารเหล่านี้นะคะ อาจจะส่งผลต่อสุขภาพแล้ว มีหนำซ้ำยังไม่มีสารอาหารที่ครบถ้วนที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเติบโตได้เลย เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยต้องทานในปริมาณที่เป็นไงคะ น้อย เราจะทานเยอะได้ไหมคะ ของที่ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้นะคะ เอาล่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้ความรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์มาเยอะเลย วันนี้นะคะครูแบมก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ